ไปไหมไปไหมไปไหม ไปเที่ยวด้วยกันนะวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้นะนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินผลไม้ทุเรียนนะครับเป็นบุฟเฟ่ผลไม้อิ่มไม่อั้นที่จังหวัดระยองเดินทางโดยรถโค้ชปรับอากาศนะครับซึ่งมีกิจกรรมเกมเล่นตลอดทางเลยนะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทขอบคุณไทยประกันชีวิตนะครับเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้เราลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดลงไปได้นะครับนั้นการเดินทางในครั้งนี้อยากจะให้พาคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องญาติคนรู้จักทุกคนนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันไปไปทานบุฟเฟ่ผลไม้อิ่มแบบไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดนะครับทานกันให้อิ่มหนำสำราญอาหารสามมื้อตลอดการเดินทางพร้อมเกมกิจกรรมดีๆไปเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อนพี่น้องครับโอกาสดีๆแบบนี้ไปชาร์จแบตไปเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเราเองแล้วก็พาครอบครัวของเราไปเนี่ยทานผลไม้กันนะไปด้วยกันนะครับ <laughs> ยินดีครับ